สวัสดีครับทุกท่าน ผมรองศาสตราจารย์ดร.วิชิต อู่อ้น เรียนรู้จากคนสำเร็จวันละนิดดีกว่าใช้เวลาทั้งชีวิตคิดเอง การตลาดตอนที่ 3 การจัดการความต้องการของลูกค้า การจัดการความต้องการของลูกค้า Customers Demand Management สวัสดีครับทุกท่าน วันก่อนเจอผู้ประกอบการรายหนึ่ง ถามผมว่านักการตลาดที่ดีนั้น ควรคำนึงถึงอะไรมากที่สุด ในยุคนี้นะครับ นักการตลาดที่ดี ควรคำนึงถึงความต้องการของลูกค้าก่อนอื่นเลยครับ ดังนั้นในตอนนี้เราลองมาดูกันนะครับว่าเราจะสามารถจัดการความต้องการของลูกค้าได้อย่างไร ในการจัดการความต้องการของลูกค้านั้น เราต้องทราบก่อนครับว่าประเภทความต้องการของลูกค้ามีกี่ประเภท ในที่นี้ผมจะจำแนกความต้องการของลูกค้าออกเป็น 8 ลักษณะของความต้องการครับ และเราสามารถจำแนกได้ดังนี้ 1. ความต้องการเป็นลบ เป็นสถานการณ์ที่ไม่ชอบผลิตภัณฑ์ และพยายามที่จะหลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์นั้น หน้าที่นักการตลาดก็คือจะต้องมีการวางแผน เปลี่ยนแปลงความต้องการที่เป็นลบให้เป็นบวก หรือเปลี่ยนจากการที่ไม่ชอบเป็นชอบ สินค้านั้นให้ได้ครับ โดยอาจเน้นในการสร้างการรับรู้ในทางบวกเพิ่มขึ้น อย่างเช่นการประกันชีวิต หรือสินค้าที่ขาย 2. ไม่มีความต้องการหรือความต้องการเป็นศูนย์ จะเกิดขึ้นจากลูกค้าเห็นว่าสินค้านั้นไม่มีคุณค่า หรืออาจจะยังเห็นว่าสินค้านั้นไม่มีคุณค่า หรืออาจจะยังไม่รู้จักประโยชน์ในตัวสินค้าพอ หน้าที่นักการตลาดก็คือต้องกระตุ้นให้ลูกค้าเกิดความต้องการ ในรูปแบบของการส่งเสริมการตลาดที่เน้นการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์ไปยังลูกค้ามากขึ้น เช่น สินค้า For Men ทั้งหลายที่นักการตลาดเน้นลักษณะของผู้หญิงและผู้ชายต่างกัน เพื่อกระตุ้นให้ผู้ชายซื้อสินค้าเฉพาะตัวเองมากขึ้นเป็นต้น 3. ความต้องการแอบแฝง เป็นความต้องการของลูกค้าที่นักการตลาดยังสามารถหาผลิตภัณฑ์ให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าได้ในขณะนั้น ดังนั้นหน้าที่นักการตลาดจะต้องหาสินค้าและบริการใหม่ๆ ออกสู่ตลาดเพื่อตอกย้ำความต้องการของผู้บริโภคแบบแอบแฝงให้เป็นจริงขึ้นมา เช่น แต่เดิมเราใช้เครื่อง DVD หรือ CVD ที่สามารถดูหนังได้อย่างเดียว แต่หากนักการตลาดสามารถผลิต DVD หรือ CVD ที่สามารถบันทึกรายการทีวีโปรดได้ อย่างเช่นวิดีโอในอดีต นักการตลาดก็สามารถสร้างความต้องการของลูกค้าแบบนี้ได้เป็นจริงขึ้นมาได้ครับ 4. ความต้องการลดลง เป็นลักษณะความต้องการที่มีระดับน้อยลงกว่าเดิมอย่างต่อเนื่อง นักการตลาดต้องพยายามฟื้นฟูช่วงชีวิตของสินค้า โดยหาโอกาสทางการตลาดใหม่ๆ หรือหาทางเพิ่มความต้องการใช้ของลูกค้า 5. ความต้องการไม่สม่ำเสมอ ประเทศเราเป็นประเทศทางการเกษตร สินค้าเกษตรส่วนใหญ่เป็นแบบนี้ครับ เพราะสินค้าเหล่านี้มีความไม่แน่นอน และออกมาตามฤดูกาล นอกเหนือจากสินค้าเกษตรแล้ว ผมขอยกตัวอย่าง ความต้องการแบบนี้กับธุรกิจของโรงแรมนะครับ โดยทั่วไปโรงแรมลูกค้ามีความต้องการมาใช้บริการมากในช่วงวันหยุดและเสาร์อาทิตย์ ส่วนวันธรรมดาจะไม่ค่อยมากนัก ดังนั้นหน้าที่ของนักการตลาดคือพยายามปรับความต้องการที่ไม่สม่ำเสมอ ให้เป็นความต้องการของลูกค้า เช่น ถ้าเป็นธุรกิจโรงแรม อาจใช้การจ้างพนักงานพาร์ทไทม์ในช่วงวันหยุดและเสาร์อาทิตย์เพิ่มขึ้นได้ครับ ส่วนสินค้าเกษตร นักการตลาดควรหาช่องทางในการทำผลิตภัณฑ์แปรรูป หรืออาจเพิ่มหรือขยายตลาดในช่วงเทศกาลให้เพิ่มมากขึ้น เช่น ในบางจังหวัดจัดเทศกาลผักผลไม้อื่นๆของตนเอง 6. ความต้องการเต็มที่แล้ว เป็นสถานการณ์ที่ลูกค้าใช้บริการของบริษัทอยู่แล้ว ในระดับที่น่าพอใจของบริษัท ความต้องการแบบนี้นักการตลาดจะนิ่งเฉยไม่ได้นะครับ เราควรแสวงหาประโยชน์จากความต้องการเต็มที่นี้ เพราะหากเราไม่ทำ คู่แข่งจะเป็นผู้ทำนะครับ เพราะการตลาดแบบนี้ผมเชื่อว่าการแข่งขันย่อมสูงขึ้นเป็นแน่นอน แต่ที่ระวังไม่ได้สำหรับนักการตลาดต่อความต้องการแบบนี้คือตัวผู้บริโภค เพราะอย่าลืมนะครับ ผู้บริโภคสามารถเปลี่ยนแปลงรสนิยม และความต้องการได้ตลอดเวลา 7. ความต้องการล้นเหลือ เป็นความต้องการของผู้บริโภคที่เกินกว่านักการตลาดจะสามารถตอบสนองความต้องการได้ ความต้องการแบบนี้จะเป็นความต้องการที่เป็นไปตามกระแส เช่น ในช่วงแรกๆ นะครับ อย่างเช่นจตุคามที่เราคุ้นเคยกันดี ผู้บริโภคมีความต้องการมากขนาดไหนคงจำกันได้นะครับ ถ้าความต้องการแบบนี้ นักการตลาดจะต้องชะลอความต้องการของตลาด หรือประสานกับฝ่ายการผลิตให้ผลิตเพิ่มขึ้นครับ 8. ความต้องการที่เป็นโทษ เป็นความต้องการของผู้บริโภคที่มีต่อสินค้าที่เป็นอันตรายต่อตัวผู้อื่นและสิ่งแวดล้อม เช่น เครื่องดื่มที่ผสมแอลกอฮอล์ บุหรี่ น้ำอัดลม เป็นต้น งานของนักการตลาดต่อความต้องการแบบนี้ต้องระวังหน่อยนะครับ เพราะมันล่อแหลมต่อจรรยาบรรณทางการตลาด แต่อย่างไรก็ตาม เราก็คงต้องตอบสนองความต้องการของลูกค้ากลุ่มนี้ต่อไป เป็นอย่างไรบ้างครับ ในตอนนี้ทุกท่านคงทราบกันแล้วนะครับ ว่าลูกค้ามีความต้องการแบบไหนกันบ้าง และนักการตลาด
ถ้าคิดว่าข้อมูลเหล่านี้ดีและมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ในช่องทางต่างๆ เพื่อติดตามข้อมูลดีๆ จากเรากันนะครับ